สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นประจำวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เช่นเคยครับ ก่อนอื่นเราไปดูที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ ดัชนีหุ้นไทยปิดไปที่ แปดร้อยหกสิบสองจุดหกห้า จุดนะครับ เพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดสองศูนย์ จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายนั้น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ล้านบาท สัดส่วนนักลงทุนนะครับ นักลงทุนสถาบันนั้นขายสุทธิออกไป หกร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทนะครับ บัญชีบริษัทหลักทรัพย์นั้นขายสุทธิเช่นกันครับ สามสิบห้า ล้านบาท แต่ต่างชาติก็ซื้อเข้ามานะครับ แรงทีเดียวถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง ล้านบาท ส่วนนักลงทุนทั่วไปขายสุทธิออกไป สามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทครับ ด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ เมื่อวานนี้ดาวโจนส์นั้นปิดบวกนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองสี่ จุด ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบเก้า จุด NASDAQ เองก็บวกมาถึง ห้าสิบห้า จุด หรือ สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี เองก็บวกไปอีก หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนนิกเกอิเช้านี้เปิดบวกขึ้นมา แปดสิบจุดแปดห้า จุดนะครับ เปิดไปที่ แปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม จุดครับ ราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าเมื่อวานนี้ก็บวกขึ้นแรงทีเดียวนะครับ สี่จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ปิดไปที่ เจ็ดสิบเก้าจุดหกแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ค่าระวางเรือนั้นบวกขึ้นมาถึง ยี่สิบสาม จุด ขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย จุดอีกครั้งนะครับ ปิดไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเป็นวันที่สองติดต่อกันก็รับข่าวดีนะครับที่รัฐมนตรีคลังยุโรปมีมติเห็นชอบให้เพิ่มทุนให้กับธนาคารในธนาคารพาณิชย์ในยุโรปนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ภาคธนาคารได้รับผลกระทบจากวิกฤตหนี้นะครับนอกจากนี้ตัวเลข ภาคเอกชนนะครับของสหรัฐก็บอกว่ามีการจ้างงานเพิ่มขึ้นเกินคาดในเดือนกันยายนด้วยนะครับราคาน้ำมันดิบเองก็รับข่าวดีด้วยนะครับจากเรื่องทางยุโรปและสหรัฐก็ทำให้ปรับตัวขึ้นมาแรงโดยทีเดียวส่วนตลาดหุ้นไทยครับได้คุณธัญญาสุทวีปราโมชานนท์นะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียนบอกว่า ตลาดนั้นมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นครับสำหรับหุ้นไทยวันนี้ก็ตามตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับนักลงทุนเชื่อมั่นเศรษฐกิจยุโรปหลังรัฐมนตรีคลังยุโรปนะครับ มีมาตรการช่วยเหลือแบงก์พาณิชย์ในกลุ่มยูโรโซนนั่นเองครับตัวเลขว่างงานสหรัฐเองก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับก็น่าจะช่วยสนับสนุนบรรยากาศการลงทุนในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงถึงสี่เหรียญเมื่อวานนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้หุ้นกลุ่มพลังงานวันนี้เป็นหุ้นที่น่าจับตามองนะครับกลยุทธ์คุณธัญญาบอกว่าแนะนำให้เก็งกำไรนะครับในหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์และกลุ่มพลังงานนะครับประเมินแนวรับหุ้นไทยวันนี้ไว้ที่ แปดร้อยห้าสิบสาม จุดแนวต้านอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ จุดครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ